ข่าวใหญ่ของระบบปฏิบัติการ Android นี่คือครั้งแรกนะครับที่เทคโนโลยีสามารถให้เราทำสิ่งนี้ได้ ตั้งแต่ Android สิบหก เป็นต้นไป ไฟฉายจะสามารถปรับความสว่างได้ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ เป็นไง ดูดูเหมือนยิ่งใหญ่มากไหมครับ <laughs> Android สิบหก ครับ ไฟฉายจะปรับความสว่างได้ โอ้โห จริงๆแล้วไฟฉายเนี่ยมันดูเหมือนเป็นฟีเจอร์ที่ก็ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากสำหรับบางคนนะฮะ แล้วการปรับความสว่างของไฟฉายได้เนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ใช้งานเป็นประจำมันมีประโยชน์มากๆนะครับ ซึ่ง iPhone เนี่ยไฟฉายปรับความสว่างได้มาแล้วนะครับ แต่ฝั่ง Android เนี่ยนะครับจะทำได้แค่เฉพาะพวก Pixel เท่านั้น ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยก็ต้องไปทำเป็นแอปนอกนะครับ เป็นฟีเจอร์เสริมต่างหาก แต่ล่าสุดทาง Google ครับได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะใส่ฟีเจอร์ในการปรับความสว่างของไฟฉายลงมาใน Android สิบหก นะครับ แต่เดิมเนี่ย เอ พี ไอ ที่สามารถปรับความสว่างของไฟฉายได้ในระบบปฏิบัติการ Android นี้นะครับ มันมีมานานแล้ว มันมีมาตั้งแต่ Android สิบสาม ครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย Google เนี่ยเขาจำกัดการใช้งานไว้ให้บางส่วนเท่านั้นที่จะทำได้ อย่างเช่นแอปกล้องของสมาร์ทโฟนอย่าง Pixel นะครับ ก็สามารถปรับความสว่างของไฟแฟลชได้นะครับ และแอปแว่นขยายที่จะสามารถปรับความสว่างของไฟฉายได้ มันก็เลยทำให้คนที่อยากได้ฟีเจอร์นี้นะครับ ก็ต้องไปพัฒนาเป็นแอปภายนอกนะฮะ มีนักพัฒนาภายนอกที่พยายามจะไปดึง เอ พี ไอ ตรงนี้มา เพราะว่ามันไม่ได้ถูกเปิดให้ใช้ในระบบปฏิบัติการแบบเป็นเป็นฟีเจอร์หลักนะครับ ล่าสุดครับมีการค้นพบว่าฟีเจอร์ปรับความสว่างของไฟฉายนี้นะครับกำลังทดสอบอยู่บน Android เวอร์ชันสิบหก ตัวที่เป็น คิว พี อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะใส่เข้ามาในตัว beta นะฮะ ซึ่งถ้าตัว beta ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรตัว Release สิบหก ก็น่าจะได้ใช้กันนะครับ มันทำให้เราสามารถปรับความสว่างได้ง่ายๆเลยนะครับ อยู่ใน Quick Setting แล้วก็จะมีแถบเลื่อนเพื่อปรับความสว่างนะฮะ หรือว่าแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ความสว่างได้ด้วยนะครับ ก็วิธีการปรับเมนูเปิดปรับระดับก็ง่าย แตะที่ด้านขวาของไอคอนไฟฉายนะฮะ หรือกดค้างเอาไว้ก็จะเข้าได้นะครับ เข้าสู่เมนูนี้ไฟฉายเปิดเลย แล้วก็ปรับความสว่างแบบเรียลไทม์นะฮะ ซึ่งหลายคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ได้ใช้กัน ตอนนี้ใครที่มี เวอร์ชันของ โอ เอส นะครับที่เป็น Android สิบหก คิว พี อาร์ หนึ่ง Beta หนึ่ง นะครับซึ่งออกมาแล้วใครที่ใช้ Pixel อยู่ก็สามารถอัปเดตเป็น โอ เอส เวอร์ชันนี้ แล้วคุณก็จะได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับซึ่งก็ใครชอบใช้ก็ลอง ลองไปใช้ดูนะฮะใครอยากได้ไฟฉายปรับได้หรือถ้าไม่นั่นเนี่ยถ้ายังเวอร์ชันเรายังไม่ถึงหรือเรายังไม่ไปถึง โอ เอส นั้นเราก็ไปโหลดแอปนอกก็พอใช้ได้ไปก่อนนะครับแม่เปิดตัวมาซะยิ่งใหญ่เลยนะฮะไฟฉายปรับความสว่างได้